Sexperience Podcast by Playcondom Podcast เรื่องเพศและความสัมพันธ์ที่จะหยิบเอาอารยธรรมมาปรับเปลี่ยนเป็นวรรณกรรมให้ทุกคนได้รับรู้ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Sexperience Podcast นะครับ Podcast ที่จะหยิบยกเรื่องราวของเพศและความสัมพันธ์มาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะพบกับผมยอดชายนายจิปาถะเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะผมมีเพื่อนมาช่วยบรรยายเรื่องราวด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่จะเล่าในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิทของเขาคนนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับคนที่จะมาเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับชื่อว่าคุณสวยใสและใจดีนั่นเองนะครับส่วนเรื่องราวที่เราจะเล่ากันใน EP ที่ 2 นี้นะครับมีชื่อตอนว่าเรื่องราวของชู้ตัวละครในความสัมพันธ์สีเทาที่เดาตอนจบไม่ถูก Sexperience Podcast EP ที่ 2 เรื่องราวของชู้ตัวละครในความสัมพันธ์สีเทาที่เดาตอนจบไม่ถูก ยินดีต้อนรับคุณสวยใสและใจดีสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะเป็นครั้งแรกสำหรับมาบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเพศแล้วก็ความสัมพันธ์เนาะเรื่องราวของเพื่อนสนิทคุณสวยใสเป็นยังไงบ้างช่วยเกริ่นหรือว่าเริ่มต้นให้เราหน่อย
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทเราเองเพื่อนสนิทเราคนนี้เนี่ยชื่อว่าฟ้าใสนะคะ
ฟ้าใสอันนี้เป็นนามจริงหรือว่า
นะ อ่ะอุ๊ย
อุ๊ยนามแฝงหรือเปล่า
เออ ไม่ไม่
ไม่บอก
เราไปหาไม่บอกอ่ะ
<laughs> โอเค
คือนางคนนี้นะคบกับแฟนมาเกือบ4
อืม
ปีได้
นานอยู่นะ
ใช่ซึ่งแฟนนางก็ดูแบบมีก็รักนางคนเดียวก็ดูเหมือนมีนางคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็
เหมือนจะคบต่อไปเรื่อยๆ
ใช่เพราะว่านี่ก็อยู่ด้วยตลอดเวลาก็แบบเออเห็นใช่
พอเป็นเพื่อนสนิทกันกลุ่มเดียวกันอย่างนี้เหรออืม
กลุ่มเดียวกัน ก็เห็นแล้วทีนี้ ความสัมพันธ์เขาก็ไม่เคยลดลงเลยตั้งแต่
อืม
ปีแรกจนเนี่ยมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาประมาณ2-3
อืม
เดือน
อืม
หลังก่อนที่ความสัมพันธ์จะถูกลดความสำคัญแล้วก็จบลงเนี่ยมันก็ความรักก็เริ่มมีความไม่มั่นคงขึ้นมาแบบอ่ะอาจจะเรียกว่ามือที่สามมือที่สี่อะไรอย่างเงี้ยใช
อืม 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 ก็คือมีมือที่สามเหรอ่ มีมือที่สี่ด้วยหมายถึงว่ามากกว่าคนนึงเหรอ
เออใช่
เออคือพอคุณรู้หรือว่าคุณเป็นมือที่สามของความสัมพันธ์คุณฟ้าใสไม่ใช่เนาะอืม
เออประมาณนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออนางก็มีความทะเลาะงอแงกัน
อ่า
อะไรประมาณนี้สรุปผลสุดท้ายก็คือ
ก็จบลงกันไป่อ้าวแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าหมายถึงว่า
ใช
มือที่สามหรือว่ามือที่สี่ที่เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาแบบทางไหนอะ
ก็ที่เพื่อนเล่าให้ฟังก็เป็นแบบเกม
เกมนะ
เกม
<laughs> หมายถึงว่าเกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอเอาหมายถึงว่า
ใช่เล่นเกม
เขาเรียกว่าอะไรแฟนผู้ชายก็คือแฟนคุณฟ้าใสเนี่ยหมายถึงว่าติดเกมอะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วอี่กคนนึงก็
อ่ะ ใช่ ใช มาในเกมผู้หญิงคนนั้นก็มาในเกมใช่แต่ว่าเป็นเพื่อนในคลาสเดียวกันคุณ
ออกมารู้จักกันในเกมเหรอ ออกหมายถึงว่าเป็นเพื่อน ในมหาลัยเดียวกันด้วยในเอกในสาขาเดียวกันแล้วก็เล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ่
อ่า อ่าใช
อืมก็เรียกได้ว่าเกมนั่นแหละถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสื่อกลางหรือว่าตัวการที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณฟ้าใสแล้วก็แฟนคุณฟ้าใสเนี่ยเปลี่ยนไปถูกไหม
อ่าใช่ประมาณนั้น
อืม
แต่พอไปไปมามาเนี่ยก็ได้ความว่าเออผู้ชายเนี่ยน่าจะติดคนในเกม
อืม อืม
ซึ่งนางคนนั้นก็คือเพื่อนร่วมเอกใช่ไหมอย่างที่บอกไปอ่ะ
ก็เพื่อนร่วมเอกนั่นแหละอืม
ก็คือคำพูดคำจาที่เขาใช้คุยกันมันก็มากกว่าเพื่อนร่วมเอกเพื่อนร่วมสาขา
มาถึงในคุณรู้ไหมอ่ะเช่นอะไรบ้าง
อ่ะก็แบบอันนี้ก็ที่มันเล่าให้ฟังใช่ไหมมันก็จะแบบใช้คำว่าเธอเขาแล้วก็มีแบบเออบอกคิดถึงบาบาบาอะไรเงี้ยหยอกล้อกัน
ที่มาเล่าให้ฟังอืม อืม
มากกว่าเพื่อน
อันนี้หมายถึงว่าคำพูดที่เขาแชทในเกมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
แล้วในชีวิตจริงเราเคยได้ยินไหมว่าเขาคุยกันยังไง
่ ในชีวิตจริงเหรอ ก็ตอนที่อยู่ด้วยกันก็ เขาก็ไม่คุยกันเลยนะผู้ชายกับผู้หญิงคนนั้นใช่เขาก็อยู่กับแฟนของฟ้าใสตลอดเวลาแต่นี่อยู่ด้วยไงเพราะเป็นแก๊งเดียวกัน
ไม่คุยกันเหรอ อ๋อ เออ อืมแล้วยังไงต่อหมายถึงแบบหรือว่าเรามีหลักฐานอะไรแบบที่แน่ชัดไหมแบบคุณฟ้าใสเนี่ยมีหลักฐานอะไรที่แน่ชัดไหมว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมันมากกว่าเพื่อนแล้ว
อ่ะก็
หรือแบบเป็นจุด
อ่า
เริ่มต้นของไฟ
ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ
สงครามนี้ขึ้นมาอืม
อ๋อก็มีไปแอบเหมือนแบบผู้หญิงมันมีเซนส์อะเนาะอีฟ้าใสมันก็แบบเออ
อืมอืม เออใช่ใช่ผู้หญิงมันชอบมีเซนส์อะไรแบบนี้
มันมีเซนส์แล้วมันก็แบบ ไม่รู้มันโผงผางอะไรไปทักหาอีผู้หญิงคนนั้น
อืมอืม คือทักไปเลยเหรอ
เอออี
ทักไปในฐานะคุณฟ้าใสหรือว่าทักไปในฐานะแชทของคนผู้ชาย
อืมฟ้าใสเลยเอาแชทตัวเองทักไป
อ๋อเหรออุ๊ย คุณฟ้าใสนี่เด็ดเดี่ยวเนาะ
จริง ต้องยอมเพื่อนจริงๆคือแบบเออก็ทักไปหาเหมือนทักไปหาคนนั้นว่าแบบแอบคุยกับแฟนเราเหรอ
เออเอายังไงต่ออืมอืม อันนี้คือพูดตรงๆ
ใช่
คุณฟ้าใสอยากเจอตัวจริง
จริง อ่าเหมือนกัน เดี๋ยวพามาเจอ
<laughs> สวยเดี๋ยวพาไปเจอโอเคแอบคุยกับแฟนเราเหรอแล้วไงต่อ
เออชอบแฟนเราเหรออะไรอย่างนี้เลยโดยที่ไม่มีปีมีคุยอะทักไปหาผู้หญิงคนนั้นแบบไม่มีปีมีคุยแบบอย่างนี้เลย
ถามตรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้ว่าคุณฟ้าใสกับคนนั้นน่ะคนชู้อะรู้จักกันก่อนไหม
ตรงๆอย่างนี้ อ่า รู้จักผิวเผินดีกว่า
ผิวเผินโอเคอ่ะพอทักเสร็จแล้ว
พอทักไปก็ชอบแฟนเราเหรออย่างนั้นอย่างนี้บาบาบาส่วนอีมือที่สามหรือเรียกว่าชู้คนนั้นก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้แอบคุยก็คุยกันตรงๆเลยอยู่เอกเดียวกัน
อืมอืมอืม
ก็ต้องคุยกันสิถ้าไม่คุยก็แบบอ่ะจะคุยยังไง
อ้าว
เออ
มันกวนตีนนะเนี่ย
ใช่ไหม
เหมือนกวนตีนปะ
เออตอนฟังก็งงตอนฟ้าใสมาเล่าก็แบบเฮ้ย
อืม
แต่คุณฟ้าใสเนี่ยอีฟ้าใสเนี่ยมันก็แบบเอะใจว่าแบบเออนางก็รู้สึกว่าเฮ้ยนางเป็นคนทักไปเหมือนทักไปหาเรื่องถ้าเขาจะตอบกลับมาแบบนี้มันก็ไม่แปลกหรือเปล่า
อ๋อ แบบนี้ก็ไม่แปลกแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็ ไม่ผิดป่ะเพราะเขาอยู่คลาสเดียวกันอย่างที่บอกอ่ะก็คุยกันตรงๆก็ถูกแต่มันแบบมันพลิกเกมเรานะมันเนี่ยมันเขาเรียกทำให้อะไรทำให้เราสับสนแล้วก็ทำให้เราเหมือนตายใจอย่างงี้ไหม
อ่า อ่าใช่ไง อ่า ใช่ อืม
ว่าแบบไม่ได้กิ๊กกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยหรออ่ะแล้วมันมี
อืม
keyword อะไรอีกไหมที่รู้สึกแบบ เฮ้ยเฮ้ยแบบ มันทำให้เราสับสนหรือทำให้เรารู้สึกว่าแบบไม่ใช่ชู้หรอกแล้วก็ทำให้เราแบบเลือนหายไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ฟ้าใสมันก็มีบอกมาต่อว่าเออ
อืม
อีผู้น้องผู้หญิงคนเนี้ยบอกว่า
อืม เขาเป็นรุ่นน้องอย่างเงี้ยเหรออืมอืม
เออแต่ว่าอยู่คลาสเดียวกันเพราะแฟนนางเรียนซ้ำชั้นไง
อ๋ออ๋อ โอเค
นางก็บอกว่าเออน้องอ่ะชอบผู้หญิงนะไม่ได้ชอบผู้ชาย
อ่ามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบไม่ได้ชอบแฟนกูแหละ
อ่าอีฟ้าใสก็แบบปล่อยก็ขอโทษขอโพยโอ้พูดจาดีเลย
ขออ๋อ เออแม่พระแม่พระซะงั้น
ขอโทษว่าตัวเอง จริงขอโทษ <laughs> ขอโทษที่ตัวเองแบบเออไปทักไปหาเขาอย่างนั้นแล้วก็ไปขอโทษแฟนแต่ว่าแฟนนาง
อืม
โกรธว่ะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
หรอ
เออ
อ๋อเอาถามหน่อยแบบอ่ะนอกจากแชทแล้วในมหาลัยอะไรเงี้ย มันมี moment ไหมหรือมีอะไรหรือมีเพื่อนคนนั้นมาบอกกลุ่มเพื่อนคนนี้มาบอกไหมว่าเฮ้ยสองคนเนี้ยแอบแบบกิ๊กกันเนี่ยมีไหมแล้วมีอะไรไหม
ไม่มีเลยเท่าที่เราสังเกตเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็มาบอกว่าแบบไม่ได้มีอะไรที่จะแบบเฮ้ย
อืมอืม แอบซ่อนไม่มีปกติ
ใช่ไม่มีก็เจอแทบไม่ได้เจอกันเลยนอกจากเรียนที่นางเรียนด้วยกันอะไรทำนองนี้แต่ก็มามีจุดพีคก็เป็นแอปไง
อืม แอป
อย่า
คือแอปอะไรอะ
มันคือ
มันถึงอะไรแบบแชทอะไรอย่างเงี้ย Facebook หรืออะไร
ไม่ใช่ Facebook ไม่ใช่ไลน์อันเนี้ยคือเพื่อนเช็คตลอด
อ๋อเช็คตลอดไม่เจอ
เออ ไม่เจอไปเจอในอะไรนะ Steam
เขาเรียกว่าแอป stream เกมอะไรอย่างเงี้ยเหรออ่าเป็นแอปเฉพาะ
อ่า ใช
อืมที่เขาไว้คนคุยคนเล่นเกมคุยกันอะไรอย่างงี้อ่ะแล้วเจอเจอยังไง
่ อ่า ใช่ แล้วเพื่อนนี่ไม่รู้ไงมารู้อีกทีก็คือเขาคุยกันไปไหนต่อไหนแล้วเนี่ย
อืม เอาเว้ย
อืมมันก็อาจจะมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละเพราะว่าเพื่อนก็มาทำงานก็ไม่ค่อยได้อยู่กับแฟนใช่ไหมต่อให้มีลงมีไลน์อะไรเงี้ยก็เช็คตลอดแต่ก็ไม่เห็น
อืมอืม อ๋อ
ก็เนี่ยแหละก็เนี่ยเป็นแอปนี้แหละที่มาเห็นว่าเออเป็นแรงจูงใจ
อืม อืมอืม
ที่ทำให้ต้องเลิกกันเลิกลากันไป แล้วก็มีอีกจุดพีคหนึ่ง
มีอีกเหรอ
ก็คือมีอีก
อืมคือ
อันนี้คือในไลน์
อืมแอปไลน์
แต่ว่า แอปไลน์แต่ว่ามันเป็นการลบแชทผู้หญิงมันมี sense มันเห็น
ยังไงอ่ะ ยังไงหมายถึงอะไรอ่ะ
ก็เหมือนสมมติ เราพิมพ์ไปหาเขาเมื่อ1
อืม
ชั่วโมงที่แล้วหรือว่าหนึ่งวันอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นใช่ไหมว่าแบบเหมือนเป็นแชทที่คำที่คุยกันมันมีคำตอบก่อนหน้าเนี้ยไม่งั้นมันจะ
อ่า ใช่ใช่ อ๋ออ๋อแต่คำก่อนอันนี้มันถูกลบหายไปแล้วอยู่ดีอ่ะมันก็มีคำตอบโผงผางขึ้นมาโดยที่ไม่มีคำถามมาก่อนเพราะคำถามมันลบไปแล้ว
อ่า ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็เอ้า
อ๋อแล้วคำตอบมันเป็นเชิงไหนอะแบบ
ก็แบบคุยกัน ด้วยคำที่แบบเธอเขาบาบาบาอย่างเงี้ยเหมือนกันเออแต่ว่า
อ๋อหวานหวานอะไรอย่างงี้พูดจาหวาน
ผู้ชายก็เลือกที่จะปฏิเสธบอกว่าไม่มีอะไรไม่ไม่เธอคิดมากบาบาบาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันก็เลยทำให้เกิดจุดชนวนขึ้นมา
อืมก็แบบยังไงหมายถึงผู้ชายเขาก็โมโหเหรอ
อืมเขาก็แบบก็แล้วแต่จะคิดเนี่ยปล่อยให้คิดเองก็คิดไปไกลเพื่อนนี่ก็ประสาทเสียไปเลย
อ้าวแล้วไม่ถึงเขาก็ไม่ อธิบายพรรณนาอะไรเหรอว่าแบบเอ้ยนี่มันคือแชทแบบนี้นะเฮ้ยนี่มันคุยกันเรื่องนี้นะ
ไม่ ไม่
ไม่ก็ปล่อยให้ผู้หญิงคุณฟ้าใสคิดไปเอง
ใช่ อืมก็ปล่อยให้ฟ้าใสคิดไปเองไอเราก็ได้แต่ปลอบไง
อ๋อเราบอกแบบใครบ้าง
เออ
<laughs> อยากรู้
เราก็แบบเฮ้ยคิดมาก
นะคุณสวยใส คุณสวยใสแล้วคุณใจดีด้วยนะ
จริงส่วนสารใจดีก็แบบบอกเพื่อนว่าแกก็คิดมากเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่เขาลบแชทเลยนะ
แต่ว่ามันก็ผิดเออเราก็บอกอยู่ว่าแบบอืมค่อยๆคุยกันแต่เหมือนผู้ชายก็ไม่อยากคุยกับเพื่อนเราแล้วไง
อ้าวแล้วหลังจากนั้นความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง
หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้เลิกยังไม่เลิกแต่ว่า
อ๋อยังไม่เลิกอยู่
อึดอัดก็อยู่กันด้วยความอึดผู้หญิงเพื่อนเราก็แบบขี้ตื้ออะ
เออเออเออเข้าใจ
ก็พยายามสุดฤทธิ์อัดอั้นอยู่ด้วยกันจน วันหนึ่งมัน เลือกที่จะถอยออกมาแหละ
อืมมันสุดแล้วแหละก็เลิกรากันไปนะเออแล้วฝ่ายชายล่ะหมายถึงว่าเขาก็
อืม จริง ใช่
เขาก็ไม่ได้เสียใจหรือไม่ได้อะไรเลยเหรอก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมเขาก็ไม่ได้ใยดีกับเพื่อนเราตลอดระยะเวลา4ปีก็เหมือนไม่มีค่ามั้ง
อืม อุ้ยหมายถึงว่าแบบไม่ได้รู้สึกไม่มีค่าตั้งแต่ปีแรกๆเลย
ใช่เขาหายไปเลยนะอืมแต่ว่ามีเขาคุยกับในแชทน้องผู้หญิงคนนั้นว่าแบบเหมือนตอนแรกจะกลับมาหาเพื่อนเราแต่พอเห็นว่า
อ๋อ
มีโพสต์ของเพื่อนของเพื่อนก็คืออย่างเราไปโพสต์เนี่ย
เออ เออ เออ
เออตั้งโพสต์ไปแซะน้องผู้หญิงคนนั้น
อ๋อเหมือนปกป้องฟ้าใสอืม
ใช่ปกป้องฟ้าใส
อืม
ฝั่งผู้ชายก็บอกว่าพอเห็นแบบเนี้ยไม่อยากกลับไปแล้ว
อ้าว
ฟ้าใสมันเห็นแชทมันก็เลยตัดใจได้เลย
อ๋อเห็นแชทอันนี้ก็เลยแบบโอเคแล้วอีผู้ชายคนนี้ไม่เคยปก่ป้องกูเลยสักนิดเดียว
อืม ใช อ่า
เฮ้ยแต่ที่เล่ามาดูเหมือนเขาปกป้องอีฝั่งนู้นมากกว่าเราด้วยซ้ำมา
ใช่ ก็เราก็แบบเพื่อนเราก็ห่วงเพื่อนอ่ะเนาะ
อืมแล้วแบบฝั่งนู้นเนี่ยหมายถึงฝั่งชู้เนี่ยเขามีแบบ
ฝั่ง
ปฏิกิริยาอะไรต่อเราหรือเรา <laughs> ยังไงบ้างอะ
ต่อเพื่อนของต่อฟ้าใสใช่ไหม
เออต่อฟ้าใสใช่
อ่ามันก็แคปแบบเรียกว่าไงอีฟ้าใสก็คือแบบ ไปใช้ชีวิตดีๆทำตัวเองให้มีชีวิตดีๆแบบไม่อัพอะไรเศร้าๆเลยนะลงรูปไปดูเนี่ยทีแมนดงทีแมนดาวงงเออ
โอเคอืม เป็นติ่งทีแมนดาวฝนตกไหม
ใช่ เออแล้วมันก็พยายามหาเออ
ก็ดูเศร้าอยู่นะฝนตกไหมเนี่ย
พยายามหาอะไรฮิลตัวเองไม่ได้โพสต์ถึงผู้ชายคนนั้นอีกเลยแล้วก็บล็อกอีผู้ชายคนนั้นไปไอเราก็เป็นเพื่อนไงแล้วก็พยายามดูว่าเออมันโอเคไหม
โอ้ อืม อ่า
อีฟ้าใสดันมาเล่าว่าเออเนี่ยลง story มีความสุข อีชู้หรือว่าอีมือที่สามเนี่ย
อีชิวเออเออ
มากด love คือต้องตั้งใจปะกดหัวใจ
กด กด love
เออกด
กดไลค์ไม่เท่าไหร่แต่กด
love
love มันต้องเลือก
เออมันต้องเลื่อนเออใน
เออมันต้องเลื่อน
story ไม่เท่าไหร่ในโพสต์อย่างเงี้ย
เออ มาถึงใน story ด้วยเหรอ ไปกันใหญ่กันโตนะ
จริงไอเราเป็นเพื่อนเราก็เฮ้ยอย่างนี้ได้ยังไงนี่ก็เลยไปกดไลค์กลับเลยแต่เพื่อนไม่กล้าทำนะอีฟ้าใสไม่กล้าทำยืมมือเพื่อน
อ๋อเราไปกดให้
<laughs> ยืมมือกูไปกด
<laughs> ไม่แต่ หมายถึงว่าในความคิดของเราแบบในความคิดของหมู่เพื่อนคิดว่าอีชูคนนั้นมาทำเพื่ออะไร
ปั่นหัวไง
อืมก็อาจจะ
มันก็มาทำให้เราเห็นว่าอะ ถ้าสมมติมีคนมากดไลค์ story เราเราก็อยากรู้ว่าเป็นใครใช่ไหมและอันนี้เป็นตัวโจ้งๆอ่ะเราก็ต้องอยากเข้าไปดูแชทว่า อยากเข้าไปดูอ่ะแบบ แต่ว่าอีฟ้าใสก็เออ ทำเป็นเออปล่อยเบอร์
ไม่รับรู้ทำเป็นแบบปล่อยเบอร์ก็มีความสุขต่อไป
ใช่แต่เพื่อนมันเนี่ยแค้นไปตามกดร้องไห้ให้อีแชทอีน้องคนนั้นอะเอองงไปหมด
ก็ประมาณนี้ละกันเพราะว่ามันดูเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนแต่ว่าตอนนี้มันก็จบกันไปแล้วแต่ว่าก็ยังคงทิ้งปริศนากันต่อไปเดาทางไม่ถูกกันจริงๆนะสำหรับเรื่องราวของชู้ความสัมพันธ์ของตัวละครสีเทาที่เดาตอนจบไม่ถูกครับ Sexperience Podcast EP ที่ 2 เรื่องราวของชู้ตัวละครในความสัมพันธ์สีเทาที่เดาตอนจบไม่ถูก ก่อนจะจากกันไปครับผมขอถามคุณสวยใสและใจดีหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่คุณสวยใสเนี่ยฟังเรื่องราวของเพื่อนมาไม่รู้กี่รอบแล้วของเพื่อนตัวเองเนี่ยเนาะก็คุณสวยใสเนี่ยมองเห็นเรื่องราวของคุณฟ้าใสเนี่ยเหมือนละครเรื่องอะไรหรือว่าเปรียบเทียบกับตัวละครตัวไหนในความสัมพันธ์แบบนี้บ้างอะไรเงี้ยพอแบบลองนึกได้ไหมแบบอยากให้เปรียบเทียบให้ฟังหน่อย
อืม แป๊บหนึ่งนะหมายถึงตัวเพื่อนเราใช่ไหมไม่ใช่ชู
ตัวคุณฟ้าใสอะ
อ่า
เออหรือคุณชูก็ได้หมายถึงว่าใครสักคนหรือในความสัมพันธ์เนี่ยมันดูเหมือนละครเรื่องนี้จังเลยอะไรเงี้ย
เพื่อนเรามันดีไงเราเออ
อ๋อนางเอก
นางเอกก็คือเป็นนางเอกแต่ว่าขอยก
อืม
อี
อีชูอ๋อเหรอมาเหมือนใครอะ
ชูดีกว่า แป๊บหนึ่ง Club Friday อะคุณ
Club Friday มีชูทุกคนมีชูทุกเรื่อง
Club Friday ที่เป็นนะชื่ออะไรตัวเล็กๆชื่อนาราอะ
อ๋อหมายถึงว่านาราเป็นคนเล่นอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ขอ
อ่ะ
คิดแป๊บหนึ่งชื่อเรื่อง
อ่ะให้ลอง search
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บไปนะคุณผู้ฟัง
อ่าเจอแล้ว Club Friday ตอ น
Club Friday
Club Friday ตอนรักลองใจ
โอเค เราตูมตาม
ใช่
อันนี้ผมเคยดู
เออ
อ๋อเหมือนเลยนะ
ใช่แต่ว่านางเอกอะไม่ใช่คนนี้แต่ว่าอีชูอะเป็นแบบนี้อ่อนแอเรียบร้อย
เหมือนกัน อ๋อใสๆเพราะว่านาราชื่ออะไรมันชื่ออะไรนะตัวละครเรื่องเนี้ยมันมีไหม
ใช่อีหน้าจืด ชื่ออีพิน
อีพีนอุ้ยดูชื่อก็ดูใสแหละ
จริงมันใช่ลุคมันจะดูใสๆแต่อันนี้ไม่ได้ลองใจผู้ชายไปจริง
คล้ายๆกันเลยเนาะ หรือจริงคุณสวยใสลอง บอกคุณฟ้าใสแบบลองโทรไป Club Friday พี่อ้อยพี่ฉอดสักหน่อยไหมแบบว่าอาจจะมีรักลองใจ
อ่า เออภาคต่ออ่ะ
ในอีกมุมมองนึงอะไรอย่างนี้เนาะก็ โอ้ยเหมือนจริงเนาะก็เป็นเรื่องราวที่แบบดูแอบแซบแอบแซบของชู้คนนี้เนี่ยก็สำหรับใครนะครับที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะฮะก็หวังว่าเคสของคุณฟ้าใสเนี่ยจะเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแนวทางในการหาทางออกในความสัมพันธ์แบบนี้ได้เช่นกันนะครับและสำหรับ Sexperience Podcast EP ที่ 2 ของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ละกันนะฮะครั้งหน้าจะมีประสบการณ์สนุกๆอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกบ้างก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับสวัสดีครับ Sexperience Podcast by Playcondom Podcast เรื่องเพศและความสัมพันธ์ที่จะหยิบเอาอารยธรรมมาปรับเปลี่ยนเป็นวรรณกรรมให้ทุกคนได้รับรู้